พิง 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 พิงเป็นอะไรเหรอ เราเห็นพิงนั่งเหม่อตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
อ๋อ เราคิดถึงแม่ เราไปเจอรูปภาพแม่มา มันเป็นความทรงจำเดียวที่เรามี เราอยากไปที่นั่น แต่เราไม่รู้มันคือที่ไหน
ไหนดูหน่อยสิ เผื่อเรารู้จัก
เนี่ย ข้างหลังภาพมันเขียนอยู่ว่าหมู่บ้านเกาะกลาง เราก็เพิ่งย้ายมา เราก็ไม่รู้จักที่นั่น เราอยากไปที่นั่น
อ๋อ ที่นี่หมู่บ้านเกาะกลาง บ้านญาติเราอยู่ที่นั่น เดี๋ยววันเสาร์นี้เดี๋ยวเราพาไป
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริงสิ
เย้
ไป เดี๋ยวเราพาไปเที่ยว ลงเรือไปเกาะกลางกัน
อุ้ย งั้นเราไปกันเลยไหม
ไป
การเดินทางของฉันได้เริ่มขึ้นแล้ว จากบันทึกของแม่ เกาะเล็กๆ ที่ซ่อนความสุขไว้ กับชีวิตที่ไม่เร่งรีบ ไม่วุ่นวาย เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และนี่ก็คือเกาะกลางเมือง จังหวัดกระบี่
แล้วเราจะไปกันยังไง
เดี๋ยวพี่เรามารับ เอา นั่นไงพี่เรา
อ๋อ ไปกันเลย พี่พอจะรู้จักสถานที่ในรูปนี้ไหม ที่คุณแม่ชี้
ครับ
พวกเราสองคนจึงอยากมาเที่ยวเพื่อให้หายคิดถึงแม่น่ะ
เฮ้ย ขึ้นมาเลย อยากไปที่ไหน ที่นี่ไหม
ที่นี่แหละ เหมือนเราเคยเห็นในรูปแม่
ฉันได้ย้อนกลับไปตามภาพความทรงจำของแม่ ตั้งแต่หัตถกรรมกะลาที่ช่างฝีมือทำด้วยรูปหัวใจ แปรรูปเป็นสร้อยข้อมือ เครื่องประดับ เรือหัวโทง และของตกแต่งที่มีเอกลักษณ์ สร้างรายได้จากวัสดุท้องถิ่นอย่างแท้จริง
ที่นี่แน่ๆ เลย
ไป เราไปแลกัน
ไป
ผ้าที่เห็นสวยๆ แบบเนี้ย เป็นอีกหนึ่งในกิจกรรมการท่องเที่ยวของชุมชน นั่นก็คือการทำผ้ามัดย้อมสีจากธรรมชาติ โดยใช้วัสดุท้องถิ่น เช่น ใบไม้ เปลือกไม้ ซึ่งเราสามารถลงมือทำได้ด้วยตัวเอง จนเป็นเสื้อผ้ามัดย้อมที่งดงามและเป็นเอกลักษณ์
เออหยอกให้นะ
ฉันได้เห็นการเลี้ยงชันโรงเพื่อนำน้ำหวานมาใช้ประโยชน์ และผู้คนที่มาชื่นชมธรรมชาติแบบอนุรักษ์ วิถีเรียบง่ายเหล่านี้ทำให้ฉันเข้าใจความสุขที่แม่เคยบอก ความสุขที่มาจากธรรมชาติและผู้คนที่จริงใจ
นี่ว่าเหรอประหยัด เดี๋ยวว่าป่าไว้อ่ะเฮ้ย
ไม่เคยคิดเลยว่าการเที่ยวครั้งนี้จะได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวเล ซึ่งมันดูเรียบง่ายแต่งดงาม ในตอนน้ำขึ้นทุกคนจะออกไปวางอวน จับปลา ดักไซปู ส่วนช่วงน้ำลงก็จะพากันหาหอยตามป่าชายเลน ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่ผูกพันกับทะเลอย่างแท้จริง ถ้าอยากสัมผัสกระบี่ในมุมมองที่แตกต่าง ลองแวะมาดูทุ่งนาเกาะกลางดูสักครั้ง ที่นี่มีทุ่งนาเขียวขจีทอดยาวสุดสายตา ทำให้เราได้ผ่อนคลาย รู้สึกเหมือนได้พักทั้งกายและใจ
ไปนี่ก็เย็นแล้วกลับบ้านกัน
ไปเดี๋ยวไปส่ง
เดี๋ยว ขอสูดอากาศอันบริสุทธิ์ก่อนแป๊บนึง ไม่เคยคิดเลยว่าในเมืองจะมีสถานที่แบบนี้ด้วย
การเดินทางครั้งนี้ ฉันเหมือนได้ยินเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของแม่อยู่ข้างๆฉันเสมอ ฉันเปิดสมุดบันทึกหน้าสุดท้าย เขียนเรื่องราวต่อจากหน้าที่แม่เคยเขียน เกาะกลางไม่ได้มีแค่ธรรมชาติสวยๆ แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่นของผู้คน มาสัมผัสความสุขแบบที่ฉันเจอ แล้วคุณจะหลงรักที่นี่เหมือนกับฉัน